ชาวเน็ตไม่ มูฟออน ถึงขั้นทักไอจีด่าบูลลี่แอนชิลี โดนด่าโดนว่ามาตลอดสำหรับนางงามสาวลูกครึ่ง แอนชิลี สกอตเคมิส เจ้าของตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ผู้ผลักดัน แฮชแท็ก Real Size Beauty ที่ตกเป็นประเด็นและถูกบูลลี่ และวิจารณ์เรื่องรูปร่างอีกครั้ง จนเจ้าตัวต้องออกมาโต้กลับว่า ลืมว่าแอนเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความรู้สึกด้วยใช่ไหมคะ เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีคนถึงขั้นทัก ดี เอ็ม ไปด่าถึงใน ไอ จี อีกด้วย ซึ่งแอนก็ได้แคปข้อความดังกล่าวมาโพสต์ พร้อมระบุว่า แอนเป็นคนที่ทนหลายอย่างได้นะคะ แต่อยากบอกว่าเรื่องสภาพจิตใจไม่ใช่เป็นเรื่องเล่น เราควรสำนึกก่อนจะพิมพ์คอมเมนต์ หรือว่าโพสต์อะไรที่ไม่จำเป็นนะคะ แอนอยากแชร์ เพราะอยากจะเป็นกระบอกเสียงเรื่องนี้ด้วยนะคะ เราไม่รู้ว่าคนบางคนจะทนได้ขนาดไหน และบางอย่างอาจจะเป็นคอมเมนต์ หรือโพสต์ที่เป็น turning point ของคนนั้น ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ